หลายครั้งเลยค่ะ เวลาเราทำงานแล้วเราก็พูดคำว่าเลสิกเลสิกเลสิกเราก็ได้ยินแต่คำคำนี้ แต่ปัจจุบันเนี่ยมันมีคำที่งอกออกมา <laughs> มากกว่าคำว่าเลสิกเยอะแยะไปหมดเลยทำให้บางทีเราก็งงนะคะ แล้วคำคำนั้นก็คือ Femtosecond Laser LASIK เพราะฉะนั้นวันนี้เรามาทำความรู้จักกับคำคำนี้กันนะคะ ไม่ยากเลยค่ะ ที่มาที่ไปของคำว่าเลสิกนะคะ ประกอบด้วย 2 ขั้นตอน คือขั้นตอนที่ 1 คือการแยกชั้นกระจกตา ด้วย ถ้าเป็น ใบมีดก็เรียกว่าเลสิก แต่ถ้าใช้เลเซอร์เปิด เราก็เรียกว่า Femtosecond laser LASIK ซึ่งคำว่า femtosecond laser นั้นเนี่ยก็มาจากเลเซอร์ที่ใช้เปิดฝากระจกตานั่นเองนะคะ ขั้นตอนแรกของการทำเลสิกคือการเปิด flap นะคะ อาจจะใช้ใบมีดหรือว่าเลเซอร์ ถ้าใช้ใบมีดเรียกว่าเลสิก ถ้าใช้ femtosecond laser เรียกว่า femtosecond laser LASIK นะคะ แล้วขั้นตอนที่ 2 ก็คือการเจียระไนด้วยเลเซอร์ค่ะ แล้วเจียระไนด้วยเลเซอร์ชนิดที่ 2 นั้นคือ Excimer Laser รักษาสายตาสั้นยาวเอียงได้นะคะ ซึ่งเมื่อเจียระไนผิวกระจกตา ด้วย Excimer Laser แล้วปรับแต่งผิวเรียบร้อยแล้ว ก็จะปิด flap กลับ แล้วก็รอแผลหาย ซึ่งในที่นี้เนี่ยเรารู้ค่ะว่า femtosecond laser LASIK เนี่ยคนที่ทำเนี่ยคืนแรกจะรู้สึกว่าน้ำตาไหลเยอะเหมือนกัน แล้วก็รู้สึกว่าระคายเคืองพอสมควรนะคะ ซึ่งความรู้สึกของการที่มีน้ำตาไหลหรือระคายเคืองนั้นเนี่ยจะเกิดขึ้นอยู่ประมาณ 2-3 วัน ไม่ต้องตกใจนะคะ เดี๋ยวก็หายด้วยความที่เราใช้เลเซอร์เปิดชั้นกระจกตานั่นเอง เลยทำให้เกิดความระคายเคืองกับปกตินะคะ ส่วนการดูแลตัวเองไม่ยากเลยนะคะ ก็หยอดยาแก้อักเสบ ส่วนใหญ่จะวันละ4 ครั้งค่ะ แล้วก็ใช้น้ำตาเทียม ยาแก้อักเสบจะใช้อยู่ประมาณแค่ 7 วัน ถ้าไม่มีการอักเสบแล้วนะคะ ก็สามารถหยุดยาได้ หลังจากนั้นก็ค่อยๆคอยค่ะ ให้ค่าสายตานั้นค่อยๆ กลับมาเป็นธรรมชาติ หลังจาก 1 เดือนขึ้นไปนะคะ ในกรณีที่ถ้าจะต้องโรยเลเซอร์เพิ่มหรือเติมเลเซอร์เพิ่มต้องคอยให้ได้หลัง 3 เดือนนะคะ ตอนนี้เรารู้จักเขาแล้วนะคะ ก็จะได้ดูซิว่าเราจะถูกใจแล้วก็เลือก femtosecond laser LASIK หรือเปล่านะคะ หมอตุลอยู่ที่นี่ค่ะ ท่ามหาราชนะคะ พามาสูดอากาศบริสุทธิ์ของ ริมแม่น้ำเจ้าพระยากันนะคะ แล้วก็ มาเล่าเรื่องราวของ femtosecond laser LASIK นะคะ โดยหมายว่าจะทำให้ทุกคนเข้าใจว่ามันต่างจากเลสิกอย่างไรนะคะ ก็หวังว่าคงจะถูกใจนะคะ แล้วก็กดไลค์แชร์ Subscribe จะได้ไม่พลาดความรู้ดีๆของเรานะคะ ส่วนในตอนหน้าจะเป็นเรื่องอะไรก็เดี๋ยวเราพบกันค่ะ ในวันนี้จะขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ